ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะเพราะที่นี่นะคะเขามีน้องๆ้องเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในเรื่องของการเป็นนักกีฬายิงปืนนั่นเองค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ชมรมนักกีฬายิงปืนจังหวัดจันทบุรีค่ะที่นี่นะคะน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้มีความสามารถมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปพบกับพวกเขากันค่ะติดตามชมได้เลยค่ะ นี่นะคะนิวก็เข้ามาอยู่ที่ห้องของชมรมนักกีฬาย,ยิงปืนจังหวัดจันทบุรีแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องๆกันนะคะว่าทําไมต้องเป็นกีฬาย,ยิงปืนด้วยกับการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แบบนี้อ่าน้องๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าเนี่ยเนี่ยน้องตรงนี้ค่ะคนเก่งของเรานะคะเดี๋ยวยังไงช่วยแนะนําตัวกับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงว่าชื่ออะไรค่ะเริ่มจากหนูเลยค่ะชื่อภคชรนันท์คอนไหลชื่อเล่นชื่อองคค่ะอยู่โรงเรียนศซียงนิสสสวัสดีค่ะชื่อนัทยาสรองแสงชื่อเล่นชื่อไบเตยค่ะอยู่โรงเรียน น้องอ๋อมกับน้องเตยน,นะคะสาวๆนี่นะคะไม่น่าเชืะนะ่อว่านี่เป็นนักกีฬายิงปืนนะคะนี่เนี่ยทำไมถึงเราอยากที่จะมาเล่นกีฬายิงปืนทั้งนั้นที่เราก็เป็นแบบเด็กผู้หญิงอะ่ะมันมันฝึกสมาธิน้องๆนะค่ะมันฝึกสมาธิรอบใจมันรักอ่ะใจมันรักนะคะหนุ่มๆฟังไว้นะคะน้องพวกนี้นะคะใจรักทำอะไรเขาเนี่ยโดนยิงไม่รู้นลคะ่ะเออจริงๆแล้วกีฬายิงปืนมันก็มีข้อดีในเรื่องของการทำให้เรามีสมาธิ ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่หลังจากที่ตอนแรกเรายังไม่ได้เล่นยิงปืนหรอกแต่ว่าพอเราก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักกีฬายิงปืนแล้วสิ่งที่มันดีๆตามมามันเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างแบบโคต้าโคต้าเข้ามาหาทยาอะไรอ่ะอืมดีเลยค่ะตอนนี้มันก็สร้างผลงานให้กับจังหวัดกำเนียร์ค่ะแล้วน้องเองเคยไปแข่งอะไรที่ไหนบ้างไหมคะก็มีต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพอะค่ะมีต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพแต่ทีนี้ว่าพี่อยากทราบนิดนึง ปืนที่ใช้ในการแข่งขันหรือว่าปืนที่ใช้สําหรับการเป็นการกีฬาของกีฬายิงปืนเนี่ยมันเหมือนปืนที่เราเห็นตามทีวีที่แบบว่าพวกผู้ร้ายใช้ยิงไล่ยิงเพื่อเอกอะไรเงี้ยเหมือนกันไหมัน้มันไม่ใช่ไม่ใช่เลยค่ะอันนั้นมันจะเป็นปืนเกี่ยวกับการป้องกันตัวมากกว่าอ๋อใช่มันไม่ใช่ของปืนแบบแข่งขันมาตรฐานสางกุลนะคะใช่เพราะว่าพี่เองเนี่ยต้องบอกว่าเลยนะคะน้องๆผู้หญิงก็ชอบแล้วก็เขาเล่กสนใจในเรื่องของกีฬายิงปืนทั้งๆที่จริงๆแล้วปืนเนี่ย เวลาเราฟังถึงเรื่องปืนมันก็จะนึกถึงในส่วนของอาวุธที่ใช้ในการรบราค้าฟันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าปืนที่ใช้ในการแข่งขันมันจะเป็นอีกแบบหนึง่งซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความน่าสนใจเดี๋ยวยังไงพี่นิวอยากจะให้น้องอ,อมกับน้องเตยเนี่ยช่วยนั้นนาให้พี่นิวกับเพื่อนๆทางบ้านฟังนิดนึงว่าไอ้ปืนที่เราใช้ในการแข่งขันเนี่ยลักษณะมันเป็นแบบไหนมีกี่ประเภทแล้วก็ลูกกระสุนที่ใช้มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวช่วยแนะนําให้หน่อยได้ปะ่ะได้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงติดตามนะคะชมว่าน้องอ่อมกับน้องเตยจะพานิวกับคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักเจ้าปืนที่ใช้ในการแข่งขันแบบไหนกันบ้างค่ะ ราคาคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆทั้งบ้านนะคะเดี๋ยวพี่นิวนะคะแล้วก็น้องอ,อมจะพาไปรู้จักนะคะว่าปืนที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยมันมีหน้าตาแตกต่างกับปืนของผู้ร้ายที่ไล่ย,ยิงกับพระเอกในหนังเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างอ่าตรงนี้เดี๋ยวให้น้องอ,อมช่วยแนะนำนิดหนึ่งว่าปืนแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งจริงๆเลยใช่เริ่มต้นจากตรงไหนดีคะน้องอ,อมจากข้างล่างเลยก่อนค่ะอ่าข้างล่างเลยค่ะกล้องลงไปเลยค่ะนี่ะนะคะตรงนี้เรียกว่าอะไระก็เหมือนรองเท้าปกตินะคะ่ะขอญา้ถอดนะคะได้เลยค่ะน้องอม นี่ก็จะเป็นแบบรองเท้ารองเท้าเพื่อเรียบค่ะแล้วก็เป็นรองเท้าหนังเจ้ารองเท้านี่ช่วยในยเรื่องของอะไรอะน้องหอมเรื่องสูงนะคะแบบเพื่อเรียบเนี่ยค่ะแล้วแบบทำให้เราไม่ขยับมากเพราะว่าจริงๆการการยิงปืนมันก็ต้องใช้ความที่ตรงของตัวเราแล้วยิงไปที่เป้าใช่ไหมเจ้าตรงเท้าตัวนี้มีส่วนช่วยของเรามากเลยปะคะ ก็ส่วนหนึ่งค่ะเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ<ช>แต่ว่าก็ทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนได้อย่างมั่นคงและที่สําคัญก็คือไม่ลื่นไม่พืดนปร่าไปไหนไม่ค่ะประจําจุดได้อ่าจากรองเท้ามาเรียบร้อยแล้วมาตรงไหนต่อเอ่ยเออแว่นค่ะแว่นนะคะค่ะตัวนี้ก็จะต่างจากแว่นตาธรรมดาเนแบบมีที่กันแสงแล้วก็อันนี้ปิดเพื่อที่แบบ เวลาเรายิงอะ,ค,ะค่ะค่ะค่ะเราก็จะไม่หลับตาข้างนี้แต่ว่าเราจะปิดแทน<อ>แล้วก็แบบเล็งไปก็จะเห็นศูนย์ค่ะอ๋ออันนี้พี่ลองใส่หน่อยได้ไหมคะได้ค่ะได้อันนี้นะคือก็ต้องทําขึ้นมาสําหรับคนที่ต้องการที่จะแข่งอ้าหมอไม่เห็นไม่ใช่นะคะคือปิดอยู่นะคะนี่คือเปิดก็มองเห็นแต่ถ้าเกิดเวลาแข่งเราต้องปิดมาตาหนึ่งแบบนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่านิวไม่คุ้นเคยเลยรู้สึกว่าเหมือนแบบตามันมันมันมืดไปข้างเลยนะคะโอเคอุปกรณ์ต่อไปเลยค่ะน้องหอมปืนเหรอคะเข้าเริ่มมาเข้าเรื่องปืนเลยดีกว่านี่นะคะปืนที่ใช้ในการแข่งขันจริงๆเลยอช่วยพี่แนะนํานิดนึงว่ามันมีอะไรยังไงบ้างค่ะส่วนอันนี้จะเป็นท่อลมค่ะค่ะเวลาเรายิงเราก็ต้องใช้ลมค่ะอัดลมเพราะว่ามันเป็นปืนอัดลมใช่ไหมใช่ค่ะส่วนปืนพ้่ยทั่วไปนี่ก็ บางทีก็อัดแก๊สบางทีก็ไม่อัดค่ะแต่แต่ตัวนี้ต้องใช้ในการอัดลมเท่านั้นใช่ค่ะค่ะนี่จะเป็นท่อลมค่ะค่ะเป็นแบบขีด สมมติถ้าถึงคีดเหลือนี่แบบไม่ได้แล้วต้องเติมแล้วต้องเติมใช่ไหมคะ,คะแต่เดี๋ยวเติมไม่ดูได้ค่ะ,ะหนูสาธิตเลยเพราะว่าคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าการแข่งขันเนี่ยมันเป็นลักษณะของปืนลมดังนั้นเนี่ยส่วนที่สําคัญก็คือในส่วนของข้อลมนั่นเองเราก็ต้องดูนะคะให้มีความพร้อมที่จะใช้ในการแข่งขันลมน้อยไปก็ไม่ได้อเติมลมยังไงเอย่ยเหมือน <c oughs> เหมือนมอ <c oughs> เตอร์ไซค์ไหมไม่ค่ะอันนี้แบบเป็นหัวเติมค่ะเฉพาะรุ่นนะคะเอามาเลย อีกอันก์สำคัญเลยทีเดียวใส่เข้าไปค่ะค่ะอ๋อเป็นหังเป็นถังลมแบบนี้เลยใช่ไหมคะแล้วก็เอาด้านนี้ค่ะใส่เข้าไปค่ะแล้วหมุนต้องต้องมีความชำนาญนะคะในการทำเปิดค่ะเปิดใช้สามนิแล้วเราจะรู้ได้ไงเอยว่าขนาดไหนดีแล้วหรือว่าหรือว่าไม่ดีหรืออะไรยังไงลมมันหมดแล้วค่ะแบบยังไงอะคือ าแบบถึงขีดแดงค่ะมันก็แบบไม่ดีแล้วมันเยอะไปแต่ขีดเขียวกาลังดีค่ะคือเราก็ต้องดูตรงตรงเชลีบเข็มนี้ให้มันอยู่ตรงสีเขียวถึงจะดีใช่ไหมคะค่ะเอออันนี้พี่นิวสังเกตเห็นว่ามันเป็นสีเขียวแล้วแสดงว่าใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้ค่ะโอเคค่ะจากนั้นนะคะขั้นตอนของการเติมลมเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเอาไปประกอบในตัวปืนได้เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะโอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนในการประกอบนะคะหลังจากที่เราเติมลมมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ,ะน้องอ,อมประกอบในตัวปืนเลยอันนี้คือพอเราประกอบเสร็จก็สามารถที่จะ,ะยิงได้ค่ะแต่ต้องใส,ส่กระสุนก่อนโอเคค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ <c oughs> ปืนผ่าหน้าไม้พี่ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ,ะ <c oughs> อันนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างนะักกีฬาย,ยิงปืนก็คือน้องอ,อมเนี่ยโชว์ดีกว่า สักครู่แล้วพี่ถามนิดนึงสิว่าทําไม,มเราเห็นว่าเราเป็นเด็กผู้หญิง,งเน่เสน่ห์ของการเป็นนักกีฬาย,ยิงปืนมาอยู่ตรงไหนะคะมันอยู่ที่ปืนเลยค่ะแบบมีความเท่เส่วนตัวค่ะค่ะสังเกตด้วยนะคะว่าเมื่อกี้ที่น้องหอ,อมเนี่ยยิงแบบดูเหมือนแบบว่าสมาธิแบบมามากเลยอะเหมือนว่าเมื่อกี้พูดคุยกันก็ดูแบบเออน่ารักสดใสคือแบบว่าก,กุ๊กกิ๊กเนาะแต่พอยิงปืนเท่านั้นแล้วแบบแล้วแบบท่าแบบ มาเต็มมากมากนะนี่ใช่นูนคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของที่น้องเขาชื่นชอบก็คือการทําให้เราเนี่ยบุคลิกดีขึ้นด้วยแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วยแต่เห็นบอกว่ามันไม่ใช่แค่ปืนที่น้องอ๋อมแนะนำเมื่อสักครู่ยังมีอีกหลายประเภทเลยทีเดียวใช่ค่ะซึ่งเดี๋ยวจะให้น้องเตยเป็นคนแนะนำใช่ไหมคะใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูในปืนประเภทต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเตยค่ะซึ่งน้องเตยนะคะก็จะแนะนําปืนอีกหนึ่งชนิดที่ใช้ในการแข่งขันให้เรานะคะได้รู้จักการอ่ะน้องเตยเดี๋ยวพี่นิวให้น้องเตยช่วยแนะนานิดนึงว่าปืนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคือปืนที่เรียกว่าอะไรกันบ้างก็อันนี้มันจะเป็นปืนจุด 2, 2นะคะก็ะจะใช้ยิงทั้งหมด4ประเภทด้วยกันก็คือประเภทสั้นชายสั้นสตรีสั้นมาตฐาแล้วก็สั้นยิงเร็วค่ะใช่แล้วลูกของมันนะคะก็จะเป็นแบบนี้ อ,อันนี้คือเหมือน,นลูก,ลกปืนแ okay, ค่ลูกหัวตะกัวค่ะค่ะอยาจะพี่ขอดูสักอันนึงนี่นะคะลูกปืนเป็นแบบนี้นะคะอืมสุดยอดมากเลยคะ่ะปืนกับผู้หญิงนี่เท่จริงๆนะคะแล้วก็มีตัวไหนที่ที่จะต้องแนะนําอีกอะคะน้องเตยก็มีอันนี้เป็นสั้นยิงช้าอันนี้จะยิงในระยะห้าสิบเมตรอืมก็จะใช้ลูกเดียวกัน,นะค,ะค่ะโอ้โหค่ะ ส่วนอันนี้มันจะใส่ได้แค่ทีละลูกแต่อันนี้จะใส่ได้5ลูกมความแตกต่างม,มีอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็ยิงระยะเมตรต่างกันด้วยอันนี้50เมตรอันนี้ยเมตรค่ะโอ้นะคะแล้วพี่สังเกตอีกอย่างอันนี้นะคะคือแบบว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องในเรื่องของการเป็นนักกีฬายิงปืนไอ้ตรงส่วนเขาเรียกว่าอะไรคะส่วนตรงนี้ของมันมันเห็นว่ามันแตกต่างากันเนี่ยมันมันแตกต่างกันเพราะอะไรเขาเรียกว่าน่าจะเป็นแบบ เกี่ยวกับด้ามจับมากกว่าค่ะคืออันนี้เวลาจะยิงใช่ไหมคะก็อันนี้ไกลมันจะเบากว่านี้อเขาคงจะให้แบบทํามาเพื่อแบบประคองมือความนิ่งด้วยอะไรใช่ไหมคะแสดงว่าปืนแต่ละอันเนี่ยก็คือต้องเป็นปืนประจําตัวต้องมีเขาเรียกว่าขนาดนิ้วการวัดอะไรเงี้ยให้มันพอดีกับมือของเจ้าของปืนใช่เพื่อทําให้การยิงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นโอ้นะคะ แต่ว่าน้องเตยบอกว่าเจ้าปืนทั้งสองชนิดนี้ไม่สามารถที่จะยิงในสนามนี้ได้<ช>ต้องเป็นแบบเอาดอสนามเอาดอแล้วหนูเนี่ยยิงประเภทนี้ด้วยหรือเปล่าคะ,อ,ะอันนี้มันสั้นยิงช้ามันจะเป็นแค่ของผู้ชายอย่างเดียวส่วนอันนี้ก็ของผู้หญิงก็จะยิงแค่ประเภทสั้นสตรีค่ะ๋อะค่ะแล้วอย่างอย่างน้องเตยเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาในประเภทอะไรก็หนูยิงทั้งสั้นอันลมสตรีแล้วก็สั้นสตรีะ่ะอือเอาเป็นว่านะคะหลังจากที่เรารู้จักปืนแต่ละชนิดไปแล้วนะคะ พี่มีความใฝ่ฝันเหมือนกันนะว่าพี่ก็อยากลองที่จะยิงปืนบ้างค่ะทั้งน้องเตยแล้วก็น้องอ,อมเนี่ยพอที่จะแนะนําพี่ในเรื่องของการเป็นนักกีฬายิงปืนมือใหม่ได้ไหมได้ค่ะเดี๋ยวนูข้าทดลองยิงเลยคือชมคะเดี๋ยวติดตามชมนะคะว่านิวเนี่ยจะสามารถเป็นนักกีฬายิงปืนหญิงได้ไหมนะติดตามชมได้ค่ะ เอาละครแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิวจะลองนะคะเป็นนักกีฬายิงปืนแบบว่ามือสมัครเล่นดูเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยเป็นคนสอนว่าการทํายิงปืนต้องเริ่มจากตุ้ไหนอะไรยังไงตอนนี้น้องอ๋อมกับน้องเตยพร้อมไหมคะพร้อมค่ะค่ะพี่นิวก็พร้อมเหมือนกันค่ะอ่ะขั้นแรกเลยพี่ต้องทําตัวยังไงบ้างกับการเป็นนักกีฬายิงปืนมือสมัครเล่นก็ต้องยืนก่อนเลยค่ะพอยืนก่อนใช่ไหมค่ะคุณผู้ชมคะคือตอนนี้นิวยืนแล้วนะคะไม่ได้นั่งยืนเลยยืนแล้วยังไงต่อหันหันหัน การพลิกด้านเนี้ยค่ะกลับด้านเนี้ยโอเคถอยถอยลงมาหน่อยค่ะให้ลงมาหน่อยมาตรงกับเส้นกลางค่ะอ่านี่ค่ะคือเส้นกลางแนวตรงนี้ใช่ไหมค่ะเส้นเส้นตรงนี้ก็ห้ามและห้ามเลยเส้นแดงต้องเข้ามาเอเคแล้วก็ใส่แว่นเลยค่ะใส่แว่นโอ๊ยไม่ใช่นะคะไหนมุกมีมุกด้วยเอออ่าอย่างนี้เรียบร้อยค่ะแล้วก็จับปืนค่ะจับปืน จับปืน <Netz> น <stereotype pedir als> <ize> ี <ESS> <ception S 2> ่จ <spooky> ับจับยังไงคะพี่ก็จับไม่เป็นตรงล้วงเข้าไปเลยค่ะล้วงเข้าไปในปืนล้วงเข้าไปค่ะโอเคตรงนี้พี่ต้องจับนิ้วกลาง60นิ้วนาง40ส่วนนิ้วก้อย20นะคะคือแบบน้ำหนักการกำอะค่ะการกำเคพี่พยายามจินตนาการอยู่ว่านิ้วกลางพี่กำลัง60แล้วนิ้วนางนิ้วนาง40แล้วก็นิ้วก้อย20่สยากตั้งแต่จับแล้วค่ะอ่ะแล้วก็ล้วงกระเป๋าค่ะ ต้องล้วงกระเป๋าด้วยโอเคก่อนคือท่าอ๋อนี่คือท่ามาตรฐานของเขาเลยอ่ะค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่ได้ก่อนไดนี่คืออะไรคะได้ผมไหมคะไดไฟค่ะอ๋อไดไฟเป็นแปลว่าอะไรคะน้องเตยไดไฟก็เหมือนการทดลองก่อนที่จริงอะค่ะทดลองขึ้นปืนไปขึ้นมองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะอ่าแล้วพี่ต้องทำยังไงต่อกันไดไฟก็ยกปืนขึ้นไปยกปืนขึ้นไปแล้วก็มองมองศูนย์ตรงนี้นะคะศูนย์หน้าศูนย์หน้าค่ะ ให้มันพอดีกันนะคะโอเคแล้วก็ oh, เหนียวเฮ้ยอยู่ไหนก็ไม่รู้อะนี่เหรอนี่คือเหนียวแล้วเหรอคะค่ะแรกๆมันก็จะอย่างเงี้ยคะ่ะหนักมากมจะไม่นิ่งใช่ใช่เรารู้สึกว่ามือเราหนักมากขึ้นี้นะคะแล้วก็ตอนสูดเนี่ยไม่ไม่ตรงหมกปกติเราต้องยกขึ้นไปให้สุดตรงนี้คะ่ะคือยกปุ๊บแล้วก็ค้างไว้ตรงนี้แล้วค่อยผ่อนลงเรื่อยๆค่ะผ่อนลงผ่อนลงแล้วพอ ูนพอด <in> <world> <sh> ีปุ๊บเหนียวก็เหนียวนะคะค่ะปกติความจริงเราต้องเดินมาตั้งแต่ข้างบนแล้วแต่สําหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นแรกๆเราก็จะประมาณเบสิกไปก่อนคือตอนนี้นะคะเมื่อยมือมากแล้วก็รู้สึกร้อนมากเลยอะไม่คิดว่าการยิงปืนมันจะคนใด้ขนาดนี้เข้าใจแล้วว่านักกีฬายิงปืนนี้กว่าจะได้เหนียญกว่าจะได้แชมป์มาเนี่ยมันยากลําบากมากมากเลยโอเคค่ะพี่ว่าพี่น้าใช้เวลาใดแค่นี้ยพอแล้วค่ะอ่ถ้าเกิดมากกว่านี้ว่าคง ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าพี่พี่ยอมรับว่าพี่ไม่ได้หนูร้องให้พี่ใส่ลูกไงเน่ยได้ค่ะอ่ะโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหนียวนะคะเดี๋ยวเพิ่งเหนียวเดี๋ยวมันลั่นเหนียวโอเคอ่ะพูดอย่างนี้เราเรากดดันอย่าเพิ่งเหนียวนะเดี๋ยวมันลั่นอันนี้คือลูกปืนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนี่ลักษณะลูกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ลูกทรงแบบนี้เวเวลาใส่นะคะก็เอาเอาตรงนี้เข้านะคะเข้าเข้าไปเข้าไปในรูคือด้านเล็กๆนี่ใช่ไหมคะใช่ค่ะ เองอย่างนี้ถูกใช่ไหมคะใช่ใส่เข้าไปในรูเลยใส่เข้าไปปึ๊บแล้วก็ดันตรงนี้ให้สุดค่ะกดลงไปกดลงไปให้สุดปึ๊บอันนี้คือได้แล้วใช่ไหมได้แล้วค่ะจากนั้นอันนี้คือปืนได้พร้อมยิงแล้วนะคะผู้ชมจากนั้นเราก็คือยกขึ้นไปค่ะยกขึ้นไปแล้วก็มองสู่ตรงนี้ค่อยๆลงมาต้องลงกระเป๋าลงกระเป๋าได้ค่ะได้ได้แล้วก็ลั่น โอเคค่ะเข้าเป้านี่ถือว่าโอเคแล้วแรกๆอันไหนคือเป้าของพี่เนี่ยนี่ค่ะอันนี้ลูกของพี่หโอเคนี่นี่เขามีการเอามาให้เราเฮ้ยเป็นไ่ได้ไงเข้าเป้าโอเคแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่สูงของเราไงค่ะอออันนี้เราสามารถดึงออกมาจากนี้ได้ไหมคะได้ค่ะเป็นไปได้ไงอ่ะหรือเชื่อก็บอกแล้วว่านิวอ่ะแบบจริงๆดูแบบสามารถยินงได้ดีกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวน้องๆ้เขาจะแบบเกรงใจนะ เราเล่นฮันนี่ยิงครั้งแรกจริงๆในชีวิตน้องๆบอกว่าขนาดนี้ก็ถือว่าโอ,โอเคแล้วค่ะเดี๋ยวเรานะคะหลังจากที่ดูฝีมือของนิวแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูฝีมือน้องๆบ้างดีกว่าว่าของน้องๆเนี่ยจะเป๊ะตรงนี้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามน้องเตยกับน,น้องอ,อ่อน ก็คือกลุ่มของน้องๆเยาวชนค่ะที่ต้องบอกว่าไม่แพ้จังหวัดไหนเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะจังหวัดจันทบุรีชมรมยิงปืนของจังหวัดจันทบุรีนะคะก็จะมีน้องๆกลุ่มนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเป็นนักกีฬานะคะไปคว้าชแชมป์มาคว้าเหรียญมามากมายเลยทีเดียวคะ่ะเดี๋ยวจะให้น้องอมก,กับน้องเตยเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของเ,เพื่อนๆตรงนี้เนี่ยช่วยฝากไปบอกเพื่อนๆ,ๆทั้งบ้านว่าการที่เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นวันนี้เป็นการที่เราหันมาเป็นนักกีฬายิงปืนเนี่ย อยากฝากอะไรถึงเพื่อนทางบ้านบ้างก็อยากฝากให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะสนใจทางด้านกีฬาแบบว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเอาเวลาไปนั่งเล่นคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็การเล่นกีฬานี่มันใครๆว่าถ้าคนมันรักกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะค่ะคือพูดได้ถูกอะ่ะอ๋อมันจะแบบทุ่มเทค่ะแล้วก็แบบมีความตั้งใจ มีความตั้งใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักด้วยใช่ไหมคะค่ะ,คะ,ะแล้วก็อยากให้ช่วยกันฝากถึงชมรมยิงปืนจังหวัดจันทบ,บุรีนิดนึงว่าชมรมเราถ้าเกิดมีใครที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วสนใจเนี่ยสามารถทํำยังไงได้บ้างอืค่ะตอนนี่สนใจอายุตั้งแต่ป .6 ป .5 ป .6 ได้ค่ะถึงม .2 ม .3 ค่ะาาอาอายุากำลัง กำลังดีเลยค่ะกำลังสามารถฝึกได้เรียนรู้ได้เร็วอย่างนี้ด้วยใช่ไหมสามารถเดินเข้ามาหาได้ที่ชมรมเลยใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็แบบมาถามว่าเออเราว่างวันไหนว่างอะไรอย่างนี้คือแบบต้องมีเวลาค่ะส่วนหนึ่งก็มีเวลาแล้วก็สองใจรักอพี่นิวว่าใจรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญไม่ว่าจะเป็นไม่จําเป็นจะต้องเป็นการยิงปืนก็ได้เป็นกิจกรรมอะไรก็ได้นี่นะคะแค่เราเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มีใจรักในสิ่งที่เราทําประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเห็นด้วยกับพี่นิวไหม เห็นด้วยค่ะนะคะและนี่นะคะก็เป็นน้องๆคนเก่งค่ะจากจังหวัดจันทบุรีของชมรมยิงปืนจังหวัดจันทบุรีนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องหมดเวลาของรายการลงแล้วค่ะเดี๋ยวคราวหน้านะคะนิวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจอกับน้องๆกลุ่มไหนแต่รับรองว่าเป็นน้องๆเยาวชนที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะนิวแล้วก็น้องอ๋อมน้องเตยรวมถึงน้องๆจากชมรมยิงปืนจังหวัดจันทบุรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย you